สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองและนักเรียนชั้นป.3 ของครูเปรมทุกคนนะคะ วันนี้ครูเปรมก็จะมาเล่านิทานสอนใจอีกครั้งนะคะ เรื่องราชสีห์กับคนตัดต้นไม้ พร้อมกันหรือยังคะเด็กๆ Let's go ชายตัดไม้เก็บราชสีห์มาเลี้ยง เมื่อราชสีห์เติบใหญ่มันก็ตกหลุมรักบุตรสาวของชายตัดไม้ขึ้นมา ราชสีห์อ้อนวอนขอเธอแต่งงาน แต่ชายตัดไม้ไม่ยอมจึงบอกปัดราชสีห์ทันที เมื่อราชสีห์ตามอ้อนวอนขู่เข็นชายตัดต้นไม้ทุกวัน จึงทำให้ชายตัดต้นไม้ตระหนักได้ว่า สัตว์ที่น่ากลัวเช่นนี้ไม่ควรได้รับการปฏิเสธ เพราะอาจทำให้เป็นอันตรายได้ ชายตัดต้นไม้จึงคิดแผนอันแยบยลได้เรียกราชสีห์มาพบแล้วพูดว่า ท่านราชสีห์ผู้ยิ่งใหญ่ ถ้าเจ้ารักบุตรสาวของเราจริง เจ้าจงทำตามข้อเสนอของเราเถิด เจ้าควรถอนฟันทุกซี่ออก ถ้าเจ้าทำได้ ข้าจะยอมรับเจ้าเป็นลูกเขย <laughs> ราชสีห์ยินยอมทำตามข้อเสนอของชายตัดไม้ทุกประการ เมื่อถึงวันทำตามข้อตกลง ก็รีบมาหาชายตัดไม้ เพื่อที่จะมารับบุตรสาวของชายตัดไม้ไปเป็นเจ้าสาว เมื่อชายตัดไม้เห็นราชสีห์ก็ไม่รู้สึกหวาดกลัวราชสีห์ที่ไร้เขี้ยวเล็บอีกต่อไป ชายตัดไม้จึงคว้าไม้ท่อนหนึ่ง วิ่งไล่ตีว่าที่ลูกเขยที่แสนโง่ จนต้องวิ่งห่างชี้ออกจากบ้านทันที จบแล้วนะคะ นิทานเรื่องนี้นะคะ สอนให้รู้ว่าไม่ควรหลงเชื่อคำพูดของใครง่ายๆ เพราะอาจจะนำภัยมาสู่ตัวนะคะ ก็เหมือนนักเรียนนะคะ นักเรียนอย่าหลงเชื่อคนแปลกหน้านะคะ ที่ไม่ใช่คุณพ่อคุณแม่นะคะ หรือผู้ปกครองเวลาอยู่บ้านนะคะ เวลาอยู่บ้านนักเรียนต้องปิดประตูให้มิดชิด ใครมาเรียกนะคะ นักเรียนก็ต้องดูก่อนว่านักเรียนรู้จักไหม แต่ถ้านักเรียนไม่รู้จักนะคะ ไม่ต้องเปิดประตูให้เลยนะคะ ระวังตัวเองกันด้วยนะคะ เด็กๆ เอาไว้พบกันสัปดาห์หน้านะคะ See you goodbye จุบุจุบุ